สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องนาคาพลัดถิ่น วันนี้เราจะมา มีเรื่องมา เล่าสู่ฟังนะครับจาก เรื่องเล่าจากเกาหลี วันนี้เป็นวันที่ 5 กรกฎาคมปี 64 วันนี้เป็นวันเงินออก หลังจากที่เราทำงานเหน็ดเหนื่อยมาทั้งเดือน วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะยิ้มแย้มแจ่มใสได้อีกครั้งนะครับ วันนี้คือวันเงินออกและเงินก็ออกแล้ว หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาทั้งเดือน ทุกๆวันเห็นเงินเข้าเราก็ ดีใจแล้วก็หายเหนื่อยมานิดนึงแต่ที่ดีใจกว่านั้นนะครับ หลังจากที่ เฒ่าแก่ เขาบอกว่าเขาจะ เพิ่มเงินเดือนให้ เราก็รอดูว่ามันจะเป็นเดือนไหน หลังจากที่เราทำงานอยู่กับเขามาประมาณ 10 เดือน และครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ในการปรับเงินเดือนขึ้นให้ เพราะครั้งแรกปรับขึ้นเมื่อตอน ที่มาได้ประมาณ1เดือน เขาก็ปรับให้ขึ้นคนละ 100,000 วอน จากเริ่มต้นมาที่ 3,800,000 วอน ปรับขึ้นให้คนละ 100,000 วอน ก็เป็น 4 ล้านวอน แล้วทำงานมาอีกประมาณ 8 เดือน 9 เดือน วันนี้เขาก็ปรับขึ้นให้อีกแล้ว นะครับ ก็ถือว่า เฒ่าแก่ ก็ดีเงินตรงเงินชัวร์ เขาก็ปรับขึ้นให้อีกแล้วคนละ 100,000 วอนเป็น 4,200,000 วอน เงินเข้าเรียบร้อยแล้วก็โอนหมดเรียบร้อยจบข่าวสำหรับเดือนนี้ ที่เหลือก็มาม่าเกาหลีต่อไป แต่เงินทั้งหมดทั้งมวลที่เราโอนไปวันนี้นะครับ หนึ่งในนั้นหลังจากที่เรา จากวันแรก ที่เราตัดสินใจเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาในระยะทางที่ไกลแสนไกล จากประเทศไทยสู่ประเทศเกาหลี วันที่ 20 นี้ก็ 20 กรกฎาคมปี 64 นี้ก็จะเป็น ปีที่ 3 ของเราในการใช้ชีวิตในต่างแดน ที่เกาหลีใต้นะครับ สิ่งที่เราได้มา ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินทาง คุ้มค่ากับการลงทุน ในการกู้หนี้ยืมสิน มาแล้วก็เดินทางมาทำงานที่เกาหลีใต้ นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ 3 ปีให้อะไรกับเราเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เงินทอง เรื่องความอยู่ทางบ้านที่ดีขึ้นนะครับ มีเงินเก็บ มีเงินใช้ ไม่ขาดมือก็ว่าได้นะครับ หนึ่งในนั้นก็คือที่เกาหลีใต้ให้เรา นะครับ ก็ถือว่าพากันคิดถูกนะครับ ที่ลงทุนเป็นหนี้ ก้อนโตแล้วก็ มาประสบผลสำเร็จ ที่เกาหลีใต้ ในระยะเวลา 3 ปี ซึ่งวันนี้ เราก็ได้ทำการโอน เงินเดือน กลับไทยเป็นที่เรียบร้อย และก็ทำการปิดงวดรถเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกัน เราก็จะเป็นไทยแล้ว งวดรถเรา ถ้าอยู่ที่ไทยป่านนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นรถใครก็ไม่รู้ แต่พอเรามาอยู่ที่เกาหลี รถคันนั้นก็ยังเป็นรถของเรา และก็หมดงวดก่อน ครบกำหนดสัญญา 6 ปี แต่เรา หมดงวดก่อน เหลือ ระยะเวลาของสัญญาอีกประมาณ 8 เดือน ประมาณ 6-8 เดือน ก็จะครบสัญญา แต่เราสามารถที่จะปิดก่อน และขั้นตอนต่อไปของเรา ก็คือทำการสร้างบ้าน มันเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะหา แบบบ้านเราก็มีแล้ว ที่ในการปลูกบ้านเราก็มีแล้ว รอให้ดินที่เราทำการถมปรับพื้นที่ ให้มันเข้าที่เข้าทางให้มันอยู่ตัว เพื่อที่เวลาเราสร้างบ้านมันจะได้ไม่ พาตัวบ้านเรายุบ พาตัวบ้าน เราให้มันเสียหาย คาดว่าน่าจะภายในสิ้นปีนี้นะครับ เราก็จะทำการสร้างบ้าน หลังจากที่เราตั้งใจทำงานหนักในระยะเวลา 3 ปีที่อยู่เกาหลีใต้ ให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับเรานะครับ ก็ถือว่าเป็นความ ภาคภูมิใจเป็นน้ำพักน้ำแรงที่เรา สร้างที่เราหาได้ด้วยตัวเราเองนะครับ และยิ่งตอนนี้สถานการณ์ โรคระบาดที่บ้านเราค่อนข้างที่จะรุนแรง และไม่มี วี่แววว่าจะ ยุติลงนะครับแต่เราอยู่ที่นี่ ยังใช้ชีวิตได้ปกตินะครับแล้วก็หาเงินได้ปกติ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับที่เราได้ตัดสินใจเดินทางมาในวันนั้น และวันนี้ก็เป็นข่าวดีเรื่องเงินเดือนขึ้น อย่างหนึ่ง และ ที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพิ่มวันหยุด จากคนละ2วันต่อเดือน ให้หยุดคนละ4วันต่อเดือน ก็ถือว่า ดี มากๆในการทำงานตรงจุดนี้นะครับ แต่ ขนาดเงินเดือนเยอะขนาดนี้ คนละ 2,100,000 วอนวันหยุดอีก4วัน ยังไม่มีคนมาทำด้วยเลย ตอนนี้ก็ยังหาหญิงเดี่ยวนะครับแต่ยังไม่ถูกใจคนที่ ว่าจะมาเขาก็มาไม่ได้ เขาก็ยังมาไม่ได้นะครับ งานฟรีที่พักดี เงินชัวร์ วันหยุดเยอะ หาแทบไม่มีนะครับในสำหรับสายงานโรงแรม สำหรับคนที่อยากทำงานโรงแรม หญิงเดี่ยวต้องการมาก ถ้าหาหญิงเดี่ยวไม่ได้คงต้อง ถึงขั้นได้เจรจากับเฒ่าแก่แล้วล่ะว่าจะขอเป็น1คู่ เพิ่มเป็น2คู่ไปเลย ในเมื่อมันหาหญิงเดี่ยวยาก เราก็จะรับเป็นคู่ซะเลยมันจะได้จบๆไป งานเราก็จะได้เดินต่อ นี่นะครับบรรยากาศในการทำงานที่เกาหลี เจอที่ที่ดีก็ดี มากๆเจอที่ไม่ดีก็ซวย เจอที่ดีเงินก็ขึ้นบ่อย สวัสดิการก็มีให้ซื้อของฝากของกินมาฝาก ทุกอย่างฟรี มีให้เรา แต่ถ้าเจอที่ไม่ดีแม้แต่เงินเดือนค่าแรงเรายังไม่ได้นะครับ อันนี้ฝากให้ คิด หลายๆคนที่อยากมาทำงานเกาหลีคิดไตร่ตรองให้ดีๆนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ที่เกาหลีอยากจะ หลบแดดหลบฝนแนะนำเลยครับ งานสายโรงแรมก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่ในเรื่อง เงินเดือน ไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะ อย่างยิ่งนะครับ เราไม่ต้องไปตากแดด ตากฝน ตากลม ตากหิมะอยู่ข้างนอก เราทำงานอยู่ในร่ม ถามว่างานสบายไหม มันไม่มีงานที่ไหนมันสบายหรอกครับ ถ้าสบายเขาคงไม่จ้างเรามาทำนะครับ แก่เขาคงทำเองหมดแล้วแหละ สำหรับคนที่ อยากจะหางานสบายรายได้ดีมันไม่มีนะครับ ขนาดแบกไอ้ นุ่นยังหนักเลย แล้วยิ่งงานที่เกาหลีนี่ไม่ต้องพูดถึง งานสบายรายได้ดีไม่มีครับ เพราะฉะนั้นก็ ฝาก เพื่อนๆไว้นะครับ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับใครอยากจะเปลี่ยนงาน สายงาน ทำความสะอาดโรงแรมนะครับ สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็ เข้ามาศึกษาข้อมูลจากช่องเราได้นะครับ พวก การ ใส่ปลอกผ้าห่มเขาใส่ยังไง ปูเตียงเขาตีผ้าแบบไหน มันถึงจะง่าย มันถึงจะไม่ค่อยเหนื่อยนะครับ เรามีคลิปแนะนำนะครับ ในช่องของเราสามารถที่จะเข้ามา ดู คลิปการ ปูเตียงการใส่ปลอกผ้าห่มได้นะครับสำหรับ เพื่อนๆที่อยากเปลี่ยนงานจากสายสวนสายฟาร์มสายอาราไบสายโรงงานมาเข้าสายโรงแรมนะครับ ก็เข้ามาศึกษาข้อมูล มาดูวิธีการทำได้ที่ช่องของเรานะครับสำหรับคลิปนี้ ก็มา อัปเดตให้ฟังว่า ตอนนี้เงินเดือนเราขึ้นแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ